อ่า
เริ่มเลยเหรอคะ
เริ่มเลย เอาคุยภาษาเหนือกัน
งานดากวยสลากล่าสุด
คุณมีความสาบเมืองอยู่นะคะ
อ่ะเข้าเรื่องเลยไหม
คนพะเยากวนพะเยา
เริ่มเลยนะ อ่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ชายเขาพูดแบบว่า
เหมือนเปิดทางมากอ่ะคุณ
โอ้ยกทุกประโยคมาประโยคนึงที่ว่าผมดีใจครับที่เขาเลือกผม
เออ
แล้วก็เป็นแฟนที่ดีที่สุด
เอออันนี้ไม่ได้อิจฉาถามเฉยๆนะครับว่าอิจฉา
เออเออ ไปงามก่อนไปงามก่อน
ไปงามก่อน ก็ดีใจค่ะ ดีใจมากๆที่ได้รับการยกย่อง
อืม
อันนี้เล่าให้ฟังหรืออวด
อวดได้เลย
เอาตามสไตล์เลยจ้ะ
ก็ดีก็ดีค่ะ ก็เหมือน ไม่ค่อยได้จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาไม่ค่อยได้พูดอะไรแบบนี้ให้เราเออใช่ใช่ใช่ไม่ค่อยได้สัมภาษณ์แล้วพอ
ได้สัมภาษณ์
เห็นจากแจ็คกี้ชาคลินมุนช์ด้วยนะคะข่าวนี้ใช่ยายแจ็คกี้เป็นคนส่งมาให้ดูอ๋อปวดใจชมมึงเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่า
เออ
เจเจแจ็คกี้เขามองบนเหรอที่เขาส่งมาให้เราอ่ะ
มองบนอยากจะเปิดไลน์ให้ชมมากๆเลยค่ะ ก็แต่ล่าสุดนางเพิ่งแบบอยากจะไปเที่ยวตามรอยไผ่พาทิศ
อ๋อ
ใช่ นางอยากรู้ว่าเพื่อนเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยได้ไปผจญภัย ก็ไม่ไปอีกแล้ว
อืมเขาอิจฉาเราอย่างไรบ้างน้ำตาลเจแจ็คกี้อ่ะ
ใครคะ
เขาส่งมายังไงเขาส่งมาแล้วเขาแบบมีอะไรประโยคทิ้งท้ายไหม
ก็เป็น feel มองบนเฉยๆอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะแซวๆใช่
อืม
อืมอ่ะแล้วพอเราได้ดูคลิปที่พี่ไผ่สัมภาษณ์แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างนี่
น่ารักชุ่มชื่นอยากจะอัดเอาไปให้ป้าหลวง
เออ
แบบออกเสียงตามสายในทุกๆหมู่บ้าน
แล้วได้ส่งคลิปนั้นเข้าไปแซวเขาไหมคะว่าอุ๊ยพูดยังไงอย่างเงี้ย
บอกว่าใครจดบทให้เธอ
เอ อ
หาว่าแบบปกติเธอไม่ได้เป็นคนพูดจาอะไรแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆเราเคยได้ยินเขาพูดความในใจขนาดนี้ไหม
มีบ้างเวลาเขาแบบมี plan ที่จะไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อาจจะเป็นในช่วงวันสำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่เราเขาจะไม่ค่อยหวานเวลาหวานก็ขนคิงลูกทีนึง
อืม
อันนั้นได้ได้ดูได้เขามาบอกก่อนไหมหรือว่าเราได้เห็นคลิปพร้อมคนอื่นเลย
feel แบบนั้น ไม่ได้บอกเลยค่ะเขามีแค่แบบว่าเออวันนี้พี่ไปสัมภาษณ์มาอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาอาจจะแบบ
อืม
เรื่องเรื่องงานแต่งอะไรอย่างงี้มากกว่าที่เขาเขามามาบอกเราว่าแบบเขาพูดยังไงไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อยากให้เขาออกงานบ่อยๆไม่จะได้พูดถึงเธอบ่อยๆอืม
อยากให้เขาออกงานบ่อยๆรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า
เออ
รู้สึกไงก็บอกว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ทนผมได้และผมดีใจที่ผมเลือกผู้หญิงคนนี้ไม่ผิด
อืม
อุ้ย
แล้วผู้หญิงคน
อุ้ย
ทำไมทำไมจำเลยหรอกเป๊ะ
นี้แหละ แล้วผู้หญิง
มาพูดดังๆได้ไหมคะ
แล้วผู้หญิงคนนี้แหละที่ผมจะใช้ชีวิตไปด้วยกัน
อุ้ย
แม้งานแต่งแต่ยังไม่มีเรารู้สึกยังไงสามประโยคนี้
อุ้ย
เหลือแต่แหวนกับภูเขาแล้ว
ก็ก็ดีใจค่ะดีใจดีใจที่ที่เขาแบบพูดถึงเราขนาดที่จริงไม่ได้ทนหรอกก็หลายๆคนอาจจะฟังข่าวจากเรามาด้วยบางทีเราก็อาจจะแบบบ่นๆว่าเออมันเหมือนแบบ
อืม เออ
ค่อนข้างหนักหน่วงนะเวลาไปเที่ยวกับเขาแต่ว่าถ้ามันเป็นความอดทนทั้งหมดในระยะเวลาที่ผ่านมามันคงไม่มาถึงสิบเอ็ดปีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันมีสุขมากกว่าทุกข์แหละ
เขาใช่เขาก็คือคนที่ดีที่สุดของหนูเหมือนกัน
อืม
ต้องดูได้เลยผู้ชาย
มันรู้สึกว่ามันใกล้ขึ้นมาทุกทีได้ไหมผู้ชายแบบเปิดขนาดนี้
เออ
ก็ก็ใกล้ขึ้นมาค่ะใกล้ขึ้นมาตลอดตอนนี้ก็ถามว่ามันมีการพูดคุยกันหรือเปล่ามันก็มีการพูดคุยกันอยู่แล้วเพราะว่ามันก็สิบเอ็ดปีแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะเป็นในส่วนของทางผู้ใหญ่มากกว่าที่ยังเหลืออยู่ว่าเดี๋ยวเขาจะต้องคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คิดว่าปีนี้ถูกไหม
ค่ะ ปีนี้หรอ
ที่ผู้ใหญ่เขาคุยกัน
หนูไม่รู้เราไม่รู้บ้างได้ไหมอ่ะ
อ่า เออแล้วเรา
เราอยากแบบได้เซอร์ไพรส์บ้าง
ไม่แต่เขาบอกว่าเราเตรียมตัวสวยทุกวันนะ
แชร์เหรอคะ
แค่เล่าให้ฟัง
อันนี้ยายแจ็คกี้ไม่ได้แบบส่งข่าวนี้มาให้ดู
ไม่ได้ดู
คือเอ่อคือตาลอ่ะชอบไปพูดกับเขาบอกว่าถ้าไม่สวยต้องขอใหม่นะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบแซวเขาเล่นๆอะไรอย่างงี้มากกว่าแต่ตอนนี้ก็พยายามดูเพราะปีนี้มีทริปเยอะ
อืม
อ่า
เออ
เราก็กลัวอยู่
สักซิปหนึ่งลุ้น
ใช่แต่ถ้าขอใต้น้ำอาจโกรธอยู่ใช่
เออยังไงบ้าง
อะไรนะ
ขอขอกลางป่ากับขอใต้น้ำมัน
ก่อใต้น้ำ เอา
ใช
ยังไงเพราะแต่ละ
วันไหน
่
มัน adventure หมดเลยนะ
ใต้น้ำบอกว่าโกรธแสดงว่าคืออยาก
โกรธ
รูปไม่
สวยๆไม่
ไม่
สวย
ให้นาง
สวย
ไม่ให้นางมาบดบังแหวนที่เขาจะขอ
ผมสยาย
ใช่ใช่เพราะนางบอกว่านางจะขอแค่รอบเดียวนางจะไม่ขอใหม่
อืมอืมเออ
เราก็เลยเก๊กตลอด
เออ
แสดงว่าทริปแต่ละทริปที่จะขนไปตอนหลังเนี้ยก็คือ
มันมันมีเซนส์บ้างหรือยังกัน
ค่ะ
ต้องขนไปขนเสื้อผ้าไปเยอะมากกว่าเดิมแต่ก่อนที่เคยออกทริป
ด้วย แต่ก่อนที่เราเคยออกทริปว่าเยอะแล้วตอนนี้ก็เยอะขึ้นกว่า
อืม
งาน
เดิม
ไหล
เธอเตรียมเธอเตรียมชุดขาวลงดำน้ำ
เออ
โอ้โห
ใส่ชุดค่ะอาอาจจะต้องมีการสั่งตัดชุดดำน้ำเป็นสีขาว
ยังไงใส่พี่แค่ยังรู้
หลายคนลุ้นว่าถ้าสมมติเขาคุกเข่าจริงๆเธอจะหุยไหม
หุย
แปลด้วย
คุณนักข่าวคะ
แปลด้วยแปลด้วยคนไม่รู้เหนือ
กรุณาแปลด้วย
อันนี้ออนทั้งประเทศกับไม่ได้ออนแค่ภาคเหนือค่ะ
อันนี้ on air ทั้งประเทศ
ลองหุยดูลองหุยดู
เขาก็จะบอก
ว้า
เราเราคิดหน้าเราออกไหมน้ำตาว่าถ้าโดนขอเราจะแบบว่ามันต้องสวยหรือว่ามันจะต้องแบบว่าเสียจริตหรือว่ากลัวแบบว่า
หนูว่าน่าจะเป็นในทรงนั้น แล้วถ้ายิ่งเพื่อนที่อยู่ล้อมรอบเป็นยายแจ็คกี้เป็นเจ้านางทางเหนือก็คือยายแจ็คกี้พี่สไปซ์อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะไปในโทนนั้นอะไรเงี้ยแต่เราก็จะแอบงามให้มากที่สุดเจ้า
เออ เออ
แต่
จะมาทำให้ประชาชนผิด
เออ
แต่
ซ้อมซ้อม
หวัง
ยายแจ็กกี้ยังไม่หลุดใช่ไหมเผื่อพี่ไผ่เขาไปคุยกับเพื่อนๆเธอ
เตรียมเตรียมเตรียม
เออ
ยังไม่หลุดยังไม่หลุดค่ะตอนนี้ใช่เราก็เลยยังไม่รู้ว่าเป็นยัง
อืม
มีมีซ้อมบ้างไหมซ้อมหน้ากระจกว่าถ้าฉันร้องฉันต้องยังไงให้
ไง
เออถ้า
แม่ซ้อมเลยเหรอ
ก็หุย ก็หุยเมื่อกี้ไง
เราซ้อมขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆมันมีคิดไหมว่าจะต้องมุมไหนจะออกมาแล้วแบบช่างภาพเก็บแล้วมุมนี้สวย
เออ
ให้เขาขอลูกก่อนตอนเนี้ย
เออ
เออ
ใช่เดี๋ยวเรื่องมุมภาพเดี๋ยวเราไปปั่นแต่งปั้นแต่งทีหลัง
มันมีเลิกมันมีเลิกมียามบ้างหรือเปล่าครับว่า ไปดูมาบ้างหรือเปล่าครับ
คือทุกคนน่ะก็จะบอกว่าเอ้ยปีนี้ดีนะมันเป็นปีมังกรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็แบบเออเราไม่ได้มีลูกไงแต่มันเป็นปีขอเราก็ไม่ยังไม่รู้
อืม อืม
อ้าวปีขอ
อุ้ยไม่ใช่
หลุดแล้ว
ถ้าสมมติมี
ไม่ใช่ ถ้าสมมติมีถ้าสมมติมีเจ้ายังไม่มีตอนนี้ก็เขาก็คงจะต้องคุยกับทางผู้ใหญ่ก่อนละค่ะใช่
อ่า อ่ะอะไรที่ยังทำให้รักผู้ชายคนนี้จนมาถึงวันนี้ที่มันผ่านทุกอย่างมา
อืม เอาละ
เอาละ
มันถึงเวลาของเธอจะสวยแล้วนะ
อุ้ย
อันนี้ก็ดูนะนี่โพสต์ลง TikTok เลยนะเนี่ย
จริงเหรอ คือความเสมอต้นเสมอปลายของเขาอะค่ะคือเขาเคยดีกับเราแบบนั้นยังไงก็ยังดีแบบนั้นตลอดแล้วก็ที่สำคัญคือเขาไม่ได้รักแค่เราแต่เขารักคนรอบข้างเราด้วยไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเราแบบเพื่อนๆเราแล้วสามารถมาอยู่ในแก๊งหมูเฮาหมูเฮาเจ้าเนื้อได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งหนูก็มองว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ที่ดีมากๆ มันไม่ใช่แค่พรหมลิขิตของเขาแต่มันเป็นพรหมลิขิตของหนูด้วยค่ะ
โอ
อืมแสดงว่าเราเข้าใจ
อ่ะ
้
แล้วไหมที่เขาบอกว่าหายไปไม่ใช่เขาไปมีคน
หลาย
เออจริงเหรอ
อื่นแต่เขาแค่หายไปในป่า
ฮะ อะไรนะคะ
เข้าใจแล้วใช่ไหมที่หายไปไม่ใช่หายไปเพราะไปมีคนอื่นแต่หายไปเพราะเข้าป่า
ไปเข้าป่า
ใช่ใช่ใช่คือตอนนั้นอะยอมรับว่าเราแบบไม่เข้าใจจริงๆ เพราะว่าอารมณ์คือเราอะอายุห่างกันเกือบเก้าปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่เข้าใจหรอกว่าการที่เขาไปอยู่ในป่าเนี่ยมันมีความสุขมากกว่าอยู่กับเราตรงไหน
อ่าอ่า
อะไรแบบนั้น
เหมือนคนที่จะทาง
<laughs> แต่ว่าตอนนี้เราก็เข้าใจแล้วว่าทุกทุกคนน่ะมันมันต้องมีความชอบเป็นของตัวเอง เราก็เราก็เคารพในความชอบของเขาแล้วเรารู้สึกดีใจแล้วก็อิจฉาเขาด้วยซ้ำที่วันนี้เขารู้แล้วว่าตัวเขาเองชอบอะไร ทั้งๆที่ตัวเราตอนนี้เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบเราชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบเขา
แต่เราชอบเขาอันนี้แน่อยู่แล้ว
อ่า
เอออ่ะแล้วถ้าใน part เรา
อ่าหลายหลายหลายคู่หลายคู่เหมือนแบบพอรักรักมันนานๆอ่ะมันจะเริ่มมีแบบความหมดอายุอะไรอย่างเงี้ยอย่างคู่เราแบบมันจะต้องเติมกันยังไงบ้างเพราะมันเป็นสิบปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ก็ ก็ไม่คือหนูเคยได้ยินว่าแบบเดี๋ยวมันจะต้องมีช่วงเหม็นแบบแบบไม่ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังไม่เคยแบบเจอช่วงเวลาแบบนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าความชอบของพี่ไผ่เขาก็มีแบบเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วเขาก็พาเราไปทำกิจกรรมนั่น มันเป็น feel มันเป็น feel เรียนรู้กันไปเรื่อยๆ มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยไม่ไม่ไม่ได้เจอช่วงที่แบบเหม็นกัน
คือมันมีสิ่งให้ตื่นเต้นใหม่ๆเรื่อย
ใช่ใช่ใช่ก็อย่างที่บอกความชอบเขามากกว่าประกัน
เอาเป็น
<laughs> กิจกรรมเขามีเยอะเราก็เลยแบบไม่ค่อยได้เบื่อ
ๆเออ
แล้วประเด็นก็คือเราไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยกันแค่สองคน แต่ว่าตัวเขาเองก็เอาตัวเขามาอยู่กับตัวเพื่อนเราด้วยโลกเราด้วย
โลกของเรา
แล้วเราเองก็ยังได้ไป enjoy กับชีวิตเขา แล้วเราก็ดีใจมากๆที่เขาเข้ากับเพื่อนเราได้อะไรอย่างเงี้ย อย่างล่าสุดที่แจ็คกี้ยอมลองไปน้ำตกกับเขาตาลก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เอ้ยน่ารักดีที่เพื่อนอยากจะไปเรียนรู้วิถีชีวิตของตาไผ่อะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนมองบนไหมบ่อยไหมเวลาเราหวานกันเลยตะเกียบ
อืม
คือตาไผ่อะเป็นคนที่ไม่ค่อยหวานกับหนู
อืม
แต่ว่าจะแบบหวานกับอย่างเงี้ยหนูก็แปลกใจเหมือนกัน
อืม
เออ
หรือว่าจะมีการเข้าป่าเกิดขึ้นอีก เราก็ไม่รู้
แล้วเธอสองคนก็พากันไปสร้างตำนานเต้นหน้าน้ำตกด้วย
ถูกต้อง
เออ
คลองลานต้องบันทึกสถิตินี้ไว้ คลองลานต้อง
อ่ะได้
กำแพง
รู้จัก
ได้ได้เป็นว่าน้ำตาลตอนนี้คือพร้อมอยู่ที่ตะไผ่แล้วว่าจะจะใดต่อ่
ใช ค่ะซาบเมืองเนอะเอาอ่ะซาบเมืองนะ
เออ
ก็ก็อยู่ที่เขาแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเราก็ไม่ได้อยากกดดันเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เพราะว่าตันก็เข้าใจแหละ แต่ก็อยากให้เขาได้รู้สมั่งเพราะว่าเราก็ตอบบ่อยเหลือเกิน
เออ
ในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็เดี๋ยวรอดูค่ะรอดูก็คิดว่าไม่นาน
อ่ะเราถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องแจ็คกี้
ค่ะ
สรุปว่าตอนนี้แจ็คกี้โสดหรือแจ็คกี้ยังศึกษาอยู่ไหมเพราะว่าตอนนี้เหมือนแจ็คกี้โสดมาก
เออยังไง
โสดมาก โสดร้อยเปอร์เซ็นต์มีร้อยให้พันหนึ่งเลย
อ่ะแล้วบอลเดี๋ยวมันมีรูปนึงที่เขาเหมือนยืนจับมืออะไรกันอ่ะ
อืม
หรอเขาหยิกกันหรือเปล่า
อ๋อ
เขาอาจจะเป็นใน feel หยิกหลังเพื่อน
มันมันเป็นไปไม่ได้เลยเหรอแจ็คกี้กับปอนนบนี่คุณน้ำตาล
หนูพยายามจะ
เธอช่วยเขาดูไหมเออ
ทำทุกวิถีทางแล้วใช่
เออ
เธอคิดว่ามันเขาเข้ากันไหม
ใช่ เข้ากันมาก
อืม
เออ
สองคนนี้เป็นเหมือนกับแบบว่าสวรรค์สร้าง
อืม
ให้อยู่ด้วยกัน
กิ่งทองใบหยกไหม
กิ่งทองใบหยกสุดๆหนูจินตนาการภาพงานแต่งออกเลยก็คือต้องแบบว่าโอ้
ทำไมทำไม ถ้าถ้าเขาจะแต่งก่อน
เอลเอลเอล
ไม่
เธอเธอก็โอเคเหรอ
ใช่
ชอบผีกับสางมาก
เอวอ่ะ
ผีกับสางอยู่ด้วยกันอะไรนะ
เคมีมันดีแค่นั้นเลยเคมีมันดีต่อใจขนาดนั้นเลยเหรอ
เคมีมันดีแต่อาจจะเป็นเคมีแบบ เคมีแบบ
ยุมหัวเหรอ
เออหยุ่มหัวกันแต่ว่าที่จริงอ่ะมันมันน่ารักนะ
entertain
เรามีถามเพื่อนเราไหมว่าเออเนี่ยเขาชงกับปอเนี่ยทำไมเธอไม่ลื่นล้มนิดนึงหรือว่ายังไงมีไหม
คะ หนูก็อยากให้ผีผลัก ใช่ผีผลักตอนนี้เอาจริงๆไม่ใช่แค่ปอผลักใครก็ได้
เราผลักเองแล้วไหม
พาใครไปหาแจ็คกี้ก็ได้เหรอ
ใช่ใช่ใช่อยากมากแต่ว่าหลักๆเลยนะ นางไม่ได้แบบเปิดใจ
อ๋อเลือกเยอะเหรอ
จริงๆใช่เรื่องเยอะใช่
แม่มีบัตรกาก็ช่วยไม่ได้เลยเหรอ
โอ้โห
คือพอ
ถึงองค์แม่แล้วนะ
คือเห็นทุกคนอาจจะเห็นแจ็คกี้ในมุมแบบว่าเออเฮฮาร่าเริงสนุกสนานแต่ในพอมาในแง่มุมของความรักอะอะไรที่มันเอ๊ะสักนิดนึงอะ
นางฟ้าไม่เอาเลย
เราจะเริ่มแบบว่าถอย
อืม
อ่า
แล้วดันมีเพื่อนเป็นแบบว่า feel เหมือนปปสแบบปาปารัสซี่
อ๋อ
ตรวจสอบ
หน่วย หน่วย ดี เอส ไอ อะไรอย่างเงี้ย
พอพอเอ๊ะปุ๊บแจ็คกี้ก็คือถอยเลย
ใช่ก็คือถอยเลยก็คือเพื่อนพร้อมแบบขอแค่เลขที่บัตรประชาชนผู้ชายที่เข้ามาจีบเพื่อนก็คือพร้อมสแกนมาให้อะไร
โอ้โห
แสดงว่าคนนี้ก็คือถอยแล้ว
อย่างเงี้ย คนไหนคะ
คนล่าสุดที่เป็นข่าว
ดิฉันไม่ได้พูดอะไร
เออที่ไปกินเอาเอามากาเสะด้วยกันน่ะ
เออ
เออ
ให้เขามาตอบดีกว่า
เออ
ว่าเป็นยังไง
แต่ยืนยันว่าตอนนี้เพื่อนเราโสด
โสดโสดโสดเพื่อนเราโสดโสดโสด
ในฐานะเพื่อนสนิทเราเราคิดว่าแจ็คกี้เป็นคนเลือกเยอะไหมสำหรับตัวเรา
เลือกเยอะแล้วก็อยากให้เลือกเยอะด้วย
อืม
ส่วนตัวเราเราก็อยากให้เลือกเยอะเพราะว่า
เขากลัวการมีแฟนไหม
กลัวการมีแฟนใหม่ก็น่าจะกลัวค่ะใช่ใช่
เข้ามาเยอะไหม
มีคนเข้ามาเยอะไหม เนี่ยเดี๋ยวมันจะมาด่าหนูหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเขาด่าตั้งแต่คำถามแรกแล้ว
อุ๊ยตายแล้ว
เออนี่คำถามสุดท้ายเองน้ำตาล
แจ็คกี้เพื่อนรัก
เอาให้จบเออ
เออ
ก็เออมีคนเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆแต่ว่าบางทีเขาก็ตัวแจ็คกี้เองก็อาจจะไม่ไม่ไม่ได้คิดว่าแบบเขาเข้ามาจริงจังหรือว่าเป็นแบบเพื่อนหรือว่าเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
เจ้าสาวที่กลัวฝน
อืม
เป็นเจ้าสาวที่กลัวฝนแต่เหนือสิ่งอื่นใดยืนยันว่าเพื่อนเราเป็นผู้หญิงที่น่ารัก
แต่
แล้วทำไมเราไม่เอาแก๊งหนุ่มๆแก๊งพี่ไผ่แนะนำไปอ่ะ
เออ
ไปดำน้ำกันแต่จะดำเจอกันสัก
แกงตะไคร้ส่วนใหญ่ก็คือลูกสามอ่า
<laughs>
เอาคือไปเด็กสุด
ใช่เป็นในส่วนของแจ็คกี้อาจจะได้ของแถมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็คือ
ได้
จบครบปุ๊บเออก็คือ
ได้เพื่อนเพิ่ม เพื่อนสอง
ได้
ไม่ต้องแบบว่ามาเริ่มต้นใหม่แจ็คกี้ได้หนึ่งแถมสองได้หนึ่งแถมสาม
ได้หนึ่งแถมสองอะไรอย่างงี้
แต่ใดคือถ้าสมมติจะมีผู้ชายคนไหนเข้ามานี่ก็คือต้องผ่านด่าน
แถมสี่
ผ่านเพื่อน
เธอกับคุณสไปซ์ทุกคน
ผ่านด่านสกรีนแน่นอนค่ะเพราะว่าเราก็อยากอ้อฝากสไปซ์บาบาบีด้วยนะคะ
อืม <laughs>
ไม่ใช่แค่แจ็คกี้ชัครีนอย่างเดียวสไปซ์บาบาบีด้วยอันนั้นก็เลือกบ้างไม่เลือกบ้างได้หมดใช่ใช่
อืม
อ๋อ
ได้
<laughs>
ฝากให้สไปด้วยสไปก็ไม่มีแฟน
ได้หมด สไปซ์ก็ยังไม่มีใช่แต่ไม่รู้ว่าแม่แอบหรือเปล่าก็ต้องรอดูค่ะ
เออ
แก๊งมีคนเดียวเหนื่อย
อะไรนะคะ
ปางไงปางปาง
ใช่ใช่ใช่แต่ว่า เพื่อนก็ happy เพราะว่าเราก็แบบพาตาไผ่ไปด้วยตลอดตาไผ่ก็ happy ก็เดี๋ยวเยแจ็คกี้เล่นบ้างเดี๋ยวพี่สไปเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เพลินๆบอกล่าสุดเคยพาตาไผ่ไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็บอกพี่ไผ่เพลินๆไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วลุงเขาอยู่กันได้เหรอลุงเขาไม่แบบง่วงนอนไม่อยากกลับเข้าบ้านเหรอ
ไม่ลุงชอบเพื่อนเพื่อน entertain ลุงสุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะลุงก็แบบ happy โอเค ค่ะ
ก็หัวเราะไม่หยุด
ลุงหัวเราะไม่หยุดหัวเราะไม่หยุดจริงๆเพราะว่าล่าสุดที่ไปเอ่อปีใหม่ด้วยกันมาเยแจ็คกี้ก็แต่งเต็มพี่สไปก็แต่งเต็มแล้วก็แข่งกันร้องโอเปร่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็น่ารักดี
อืม
ก็มาลุ้นกันเนาะว่าเขาจะขอเมื่อไหร่
โอเคค่ะ
ได้ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
หันกรอบ
ตัวนี่เขา on air ประชาชนทั้งประเทศเขาจะแบบโจกอย่างเดียวก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกแต่ว่า